ตัวแต่ว่าทางนี้มันลึก
มันลึกก็เล่นได้ไปได้เลยนะเพราะน้องมี
เดี๋ยว เดี๋ยวมา
อย่าเอ็ดไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนหันมานี่ เดี๋ยวไปแกะ เดี๋ยวตัวกับตัวที่คูน้ำเดี๋ยวนี้
ลงไปแล้ว
เอา ลงนี่ ลงนี่ เอาลงก่อนลงก่อนลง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 
โอ้ยยาน
จมไหมจมไหมเอาดูก่อนดูก่อนจมหรือเปล่า
มันไม่จมมันไม่จมลูกมันไม่จมมันไม่จมมันไม่
เอา
ไม่ต้อง
จม
พ่อจับอยู่พ่อจับอยู่พ่อจับอยู่
ดิ้นครับลูกไม่ต้องดิ้น
พ่อจับอยู่
เอาเอากางแขนออกไว้น้ำ
กางแขนออกกางแขนออกไม่จมไม่จมไม่จมมันไม่จม
เออพ่อจับอยู่ เออ พ่อจับอยู่
มันไม่จม หัดเป็นร่มอีกเดี๋ยวหัดอีกหัดอีก
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มัดมาเลยมัดมัดเต็มเต็มมัดดีๆมัดดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนาวแน่
ก่อน
เดี๋ยว
เห็นไหมพี่เขายังไม่จมเลย
เดี๋ยวหยุดรอ
รอก่อน
อย่าไป
หันหน้ามา
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ฟังคำแนะนำจากพ่อก่อนครับ
อย่าอย่าไปเล่นกับเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยวไปเล่นกับเพื่อนเลยได้ไหม
โอ้ มีเพื่อนแค่สองคน
อย่าไปเล่นกับเพื่อนได้ไหม
ลูกลอยยังไม่เก่งครับลูกต้องต้องฟังต้องฟัง
อ่าลองอีกทีก่อนลองอีกทีก่อน
เอาลอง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 
ต้องต้องต้องฟังพ่อแนะนำก่อนเอากางแขนออกเอา
ลองก่อนมากระโดดลง เออเอา
กางแขนออกกางแขนออก
ขาตีน้ำ
เอาเอาพ่อจับอยู่พ่อจับอยู่ เออ
จมไหม
เอาเอาเอาดูที่จมไหม
จมไหมจมไหมเอออยู่เฉยๆจมไหมเออไม่จม
เออ เอาลองลองเออดูทำอย่างนี้ดิ
เออจมไหมจมไหม
จมไหม จมไหม
จมไหม
พ่อจับอยู่พ่อจับอยู่
จมไหม
พ่อจับอยู่
จมไหม
อ่ะทำให้ดีจมไหม
จมไหมจมไหม
กางแขนออกกางแขนออก กางแขนออกเออ
จมไหม เออ
จมไหม
จมไหม
กางขาออกด้วย
เออ กางขาออกเออ
กางขาออกเออนี่ดิสิเออไว้ไม่ได้ปล่อย
เออ เออ ปล่อย
จับอยู่จับอยู่
เออ
เออพ่อจับอยู่